สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริญญา อารีสง่ากุล กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปริญญาตรี ชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชา คอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาสาธิตเกี่ยวกับการประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูก่อนนะคะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะเป็น power supply นะคะ ที่ส่งกระแสไฟจ่ายกระแสไฟให้กับเมมบอร์ดค่ะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ พัดลม sink ค่ะ แรมค่ะ เมมบอร์ด ฮาร์ดดิสก์ ซี ดี รอม สาย SATA ค่ะ แล้วก็ speaker ค่ะ แล้วก็นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่พัดลม sink ที่เมมบอร์ดนะคะ พัดลม sink นะคะ จะมีสี่ขานะคะ แล้วก็ใส่ให้ตรงกับรูค่ะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไขให้มันแน่นๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่แรมกันค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่สปิกเกอร์กันค่ะ เราก็นำเมนบอร์ดนะคะ ไปใส่ที่เคสค่ะ ให้ตรงกับช่อง แล้วเราก็มาไขน็อตกันค่ะ ค่ะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ลองขยับดูนะคะว่ามันแน่นหรือเปล่า ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ power supply กัน ขยับให้ตรงรูนะคะ แล้วไขน็อตเข้าไป ขยับดูว่ามันแน่นดีไหมคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ ซี ดี รอมกันค่ะ ก็มาไขน็อต พอใส่ ซี ดี รอมเสร็จนะคะ ต่อไปก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะคะ ใส่ไปที่ช่องนะคะ ให้ฮาร์ดดิสก์อยู่ในระดับพัดลมนะคะ แล้วเราก็ลองขยับดูว่ามันแน่นดีไหม ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่เสียบสายเข้ากับเมนบอร์ดนะคะ แต่ละสายว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็ต้องแยกก่อนนะคะ พอแยกเสร็จนะคะ เราก็นำสาย ซาต้า มานะคะ สาย ซาต้า เส้นแรกนะคะ เราจะใส่กับ ซี ดี รอม นะคะ แล้วก็มาเสียบกับที่เมมบอร์ดนะคะ ซี ดี รอม หนึ่งค่ะ เอ้ย SATA หนึ่งค่ะ ต่อไปสาย SATA สองนะคะ เราจะมาเสียบกันที่ฮาร์ดดิสก์ค่ะ แล้วก็มาที่เสียบที่เมมบอร์ด SATA สองค่ะ เราเสียบเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำสาย power supply นะคะ ที่จ่ายกระแสไฟมาเสียบใส่ในเมมบอร์ดค่ะ เสียบ นี่ค่ะ สายต่อไปนะคะ เราก็มาเสียบ ที่ ซี ดี รอม อันนี้ก่อน แล้วก็นำตัวนี้นะคะ มาเสียบที่เมนบอร์ดอีกครั้งนึงค่ะ และสายนี้นะคะก็มาเสียบกับที่ฮาร์ดดิสก์ค่ะ อ่าต่อไปก็เราก็มาเสียบสาย audio กันนะคะ ที่เมมบอร์ด แล้วก็สาย ยู เอส บี ค่ะ แล้วต่อไปเราจะมาเสียบสายสามสีนี้กันนะคะ สีม่วงอันแรกนะคะ อะไรนะ สายต่อไปนะคะ สีม่วงอันแรกค่ะ รีเซ็ตค่ะ เสียบลงไปที่เมมบอร์ดนะคะ สีส้มนะคะ power ค่ะ สีแดงนะคะ เอช ดี ดี ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทุกอย่างก็เสียบเสร็จนะคะ หยุดก่อน ค่ะ ต่อไปเราก็มาจัดเรียงสายให้ดีๆนะคะ ถ้าเราไม่จัดเรียงสายนะคะ สายไฟนะคะ ก็จะไปพันกับพัดลมซิงค์นะคะ จะทำให้ความร้อนไม่นั่นนะคะ ไม่ระบายออกไปค่ะ เราก็มาจัดระเบียบดูค่ะ นี่นะคะก็คือการสาธิตการประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ